สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ประชาชนจวกยับ หลังสนธิญาณอัดคลิปลั่น พวกชังชาติ จ้องทำลายเนชั่นทีวี ขอเป็นก้างขวางคอพวกชังชาติ พร้อมแจ้งความบก.ลายจุด ชาวเน็ต กลายเป็นประเด็นทางโซเชียลอย่างร้อนแรงเมื่อชาวเน็ตแห่สร้างแคมเปญไม่สนับสนุนสินค้า ที่สนับสนุนสื่อดังรายหนึ่ง หลังจากพบปัญหาการนำเสนอข่าว จนมีธุรกิจบางรายออกมาแสดงจุดยืนว่าจะไม่สนับสนุนตามกระแสเรียกร้องนั้น ล่าสุด สนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรม ผู้บริหารเนชั่นได้โพสต์คลิป พวกชังชาติต้องการทำลายเนชั่น สนธิญาณประกาศคนไทยต้องช่วยปกป้อง โดยระบุว่า ได้ไปแจ้งความนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุด และชาวเน็ตใครก็ตาม ที่เผยแพร่ข้อมูลโจมตีผู้สนับสนุนช่องเนชั่นทีวี ส่วนสาเหตุที่มีคนอยากให้ช่องเนชั่นทีวีล้ม เพราะเนชั่นทีวีเป็นกองทัพสำคัญที่ปกป้องประเทศชาติ ไม่ให้พวกชังชาติที่มีต่างชาติอยู่เบื้องหลังเข้ามาทำลาย โดยนายสนธิญาณยังกล่าวด้วยว่า ช่องเนชั่นทำหน้าที่ในฐานสื่อของคนไทยที่พึงกระทำ เป็นก้างขวางคอของพวกชังชาติ และเป็นกองทัพด้านข่าวสารของประเทศชาติ เพื่อให้ประเทศไทยได้อยู่อย่างสงบสุข โดยในช่วงท้ายคลิป นายสนธิญาณยังได้ขอให้ประชาชนช่วยกันแชร์คลิปนี้ และช่วยกันปกป้องเนชั่นทีวีด้วย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เหมือนเถียงกับคนบ้าที่คิดว่าตนเองเป็นคนดี ถ้าคิดว่าตัวเองดีจริง เป็นสื่อที่มีคุณภาพจริงๆ เป็นกลางจริงๆ จะมาเดือดร้อนทำไม ประชาชนเขามีตามีสมอง ไม่ได้โง่อย่างพวกสลิ่ม ออกมาเป่านกหวีด ถือถุงเดินขอเงินเหมือนที่เคยทำ มาอัดคลิปทำไม สักแต่ว่ามีปากแล้วก็เห่าหอนไปเรื่อย เหมือนกันทั้งระบอบ ฝุ่นใต้เท้าจำไว้ อนาคตของชาติทั้งหลาย เขาชังพวกคุณ โทโทโท นกหวีด เนชั่น ไอ้พวกพังชาติ ยังไม่เลิกใช้วาทกรรมชังชาติอีกหรอ สนธิญาณชังชาติไม่มีหรอก มีแต่พังชาติ ทำรัฐประหาร2 ครั้งล่าสุดอยู่มา7 ปีประเทศพัง และถอยหลังลงทุกด้านขยะ ผมไม่เคยดูพวกคุณเลย พวกประโยชน์ส่วนตัว ทำบ้านเมืองเป็นแบบนี้ยังไม่สำนึก ตามืดบอดใจมืดบอด ความคิดมืดบอดคิดอะไรไม่ออกแล้วก็บอกว่าคนเห็นต่างคือชังชาติ ลองส่องกระจกดูเถิดว่าตัวอะไรอยู่ในนั้น มันน่าชังกว่าไหม ตัวตอแหลออกอากาศดีนัก ช่องอะไรก็ไม่รู้มีแต่การเมืองด่าแต่คนเห็นต่างขนาดไปหาข่าวยังไปแอบอ้างเป็นช่องอื่นเลยคิดดู คำว่าชังชาติคืออะไรครับ ต้องการประชาธิปไตยนี่คือชังชาติ ต้องไล่เผด็จการนี่ก็ชังชาติ ลดจำนวนทหาร ลดอาวุธนี่ก็ชังชาติ คนรักชาติช่วยซื้อรถเมล์กับรถไฟใหม่ หน่อย เรือดำน้ำยังไม่เอานะครับ สำนักข่าวชาวกปปส.ไปด่ามันมันก็โหนทันทีชังชาติพ่อง เขาชังคุณนั่นแหละ ชังชาติคำพูดเดิมๆเขาคุ้นชินกันแล้วคำพูดนี้ยุคนี้ล้าสมัยจบไปนานแล้ว สิ่งที่ดีคือต้องการให้ชาติและทุกคนสามัคคีเดินหน้าไปด้วยกัน เข้าใจกันเถอะ ชาติเจริญแน่นอนนะ สรุปให้ก็คือ นางคิดว่าเนชั่นคือชาติโว้ย การที่สปอนเซอร์แห่ถอนคือพวกชังชาติ วันก่อนแพนด้า เมื่อวานไทยประกันชีวิต วันนี้โรงพยาบาลยันฮีกับสินค้าเครือยูนิลิเวอร์ ปากดีแบบนี้ พรุ่งนี้มีแห่ออกอีกแน่สปอนเซอร์ พวกชังชาติก็คือ 5 คนที่อนุมัติซื้อเรือดำน้ำนั่นแหละ ผลาญเงินสร้างหนี้สินให้กับประเทศ ใส่ร้ายคนอื่นหัดตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองบ้างนะ ก็ให้พวกแฟนคลับตัวเองสนับสนุนไปสิครับ มีเยอะไม่ใช่หรอกลัวอะไรล่ะ คนเขามีตามีสมองกันหมดนั่นแหละ ไม่มีใครมาเสี้ยมเหมือนพวกคุณแหละ ชังเนชั่นมันก็เอาไปเลย แปลตรงๆว่าชังชาติสลิ่มควาย งานนี้โป๊แตก งานเข้าเนชั่นรัวๆ ไทยประกันชีวิตออกประกาศไม่ได้สนับสนุนโฆษณาเครือเนชั่น ด้านฟู้ดแพนด้าประกาศถอนโฆษณาเนชั่นทีวี จากกรณีแฮชแท็กบนโลกออนไลน์ แบนโฆษณาเนชั่น ที่โลกออนไลน์ได้มีการรวบรวมแบรนด์ต่างๆ และกดดันไม่ให้สนับสนุนสื่อทีวีดังกล่าว โดยหนึ่งในผู้สนับสนุนอย่างฟู้ดแพนด้าได้เผยแถลงการณ์ระงับการโฆษณากับเนชั่นทีวีแล้ว โดยกระแสการแบนโฆษณาเนชั่นเกิดขึ้นเนื่องจากผู้สื่อข่าวช่องเนชั่นทีวีได้แอบอ้างเป็นผู้สื่อข่าวสำนักข่าวอื่นในการรายงานข่าวการชุมนุมเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมและผู้คนบนโลกออนไลน์ผนวกกับความไม่พอใจของผู้ชุมนุมต่อสำนักข่าวเนชั่นทีวีที่มีมาตลอดด้วยแล้ว โลกออนไลน์จึงได้รวบรวมแบรนด์ต่างๆที่ให้การสนับสนุนสำนักข่าวเนชั่นทีวีและร่วมกันแบนไม่สนับสนุนแบรนด์ต่างๆและกดดันแบรนด์ที่ให้การสนับสนุนซึ่งหนึ่งในผู้สนับสนุนที่ผู้คนบนโลกออนไลน์ให้การจับตาก็คือฟู้ดแพนด้าที่ก่อนหน้านี้มีการประกาศแถลงการพิจารณาเรื่องการโฆษณากับเนชั่นทีวี โดยแถลงการจากฟู้ดแพนด้าประเทศไทยก่อนหน้านี้ กรณีสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการโฆษณาทางสำนักข่าวเนชั่นทีวี ฟู้ดแพนด้ามีความยินดีในการรับฟังเสียง คำแนะนำ และความคิดเห็นของลูกค้าคนสำคัญทุกท่าน ฟู้ดแพนด้าขอเรียนแจ้งว่า ขณะนี้กำลังอยู่ในการพิจารณาหาแนวทาง การดำเนินงานที่เหมาะสม และขอยืนยัน แนวทางของฟู้ดแพนด้าในการให้บริการลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศ ฟู้ดแพนด้าให้ความสำคัญกับลูกค้าไรเดอร์และร้านพันธมิตร และยินดีมอบการบริการที่ดีที่สุด เพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยของทุกท่าน ซึ่งฟู้ดแพนด้าให้ความสำคัญในเรื่องนี้เสมอมา ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนฟู้ดแพนด้าด้วยดีมาโดยตลอด ประกาศณวันที่ 21 สิงหาคม ปี 2563 โดยล่าสุดฟู้ดแพนด้าได้ประกาศแจ้งผลพิจารณากรณีสถานการณ์เกี่ยวข้องกับการโฆษณาทางสำนักข่าวเนชั่นทีวี โดยได้เผยว่าตัดสินใจระงับการโฆษณาทางสำนักข่าวเนชั่นทีวีและกำลังปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงานด้านการตลาดของบริษัท โดยมีแถลงการจากฟู้ดแพนด้าประเทศไทย กรณีสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการโฆษณาทางสำนักข่าวเนชั่นทีวีว่า ฟู้ดแพนด้าขอเรียนแจ้งว่า หลังจากการพิจารณาและทบทวนการปรับแผนการตลาดของฟู้ดแพนด้าในช่องทางต่างๆแล้ว ฟู้ดแพนด้าประเทศไทย ได้ตัดสินใจ ระงับการโฆษณาทางสำนักข่าวเนชั่นทีวีและกำลังปรับปรุงประสิทธิภาพ การดำเนินงานด้านการตลาดของบริษัท ซึ่งเป็นขั้นตอนการดำเนินงานที่ทางฟู้ดแพนด้ากระทำอยู่อย่างต่อเนื่อง ฟู้ดแพนด้ายืนยันว่าเราให้ความสำคัญกับความคิดเห็นและการปรับปรุงการให้บริการและมอบการบริการที่ดีที่สุด เพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยของทุกท่าน ซึ่งฟู้ดแพนด้าให้ความสำคัญในเรื่องนี้เสมอมา ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนฟู้ดแพนด้าด้วยดีมาโดยตลอด ประกาศณวันที่ 22 สิงหาคม ปี 2563 โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า โซเชียลได้มีการแห่แชร์แอดมินเฟซบุ๊กไทยประกันชีวิต ตอบลูกเพจ ซึ่งเป็นบทสนทนาโดยแอดมินไทยประกันชีวิตระบุว่า ปัจจุบันบริษัทไม่ได้สนับสนุนโฆษณาเครือเนชั่นแล้ว ภาพที่ออกผ่านสื่อต่างๆ นั้นไม่ตรงกับความเป็นจริง ทั้งนี้อยู่ระหว่างการชี้แจงอย่างเป็นทางการจากทางเนชั่น พร้อมกันนี้ยังมีการแชร์พนักงานไทยประกันชีวิตที่มาอัปเดตข้อความ โดยระบุว่าทางผู้ใหญ่แจ้งว่าปีนี้ทางไทยประกันชีวิตไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ช่องเนชั่นแล้ว นอกจากนี้ไทยประกันชีวิตเองยังออกประกาศอย่างเป็นทางการว่าปัจจุบันบริษัทไม่ได้สนับสนุนโฆษณาเครือเนชั่น โดยประกาศชี้แจงเรื่องการสนับสนุนโฆษณาเครือเนชั่น บริษัทไทยประกันชีวิตขอเรียนชี้แจงว่า ปัจจุบันบริษัทไม่ได้สนับสนุนโฆษณาเครือเนชั่นแต่อย่างใด ภาพที่ออกผ่านสื่อต่างๆนั้นไม่ตรงกับความเป็นจริง ทั้งนี้อยู่ระหว่างรอการชี้แจงอย่างเป็นทางการจากเนชั่น นอกจากนี้ในทวิตเตอร์ยังได้มีข้อความอีกว่า คนในองค์กรไทยประกันชีวิต DM มาอัปเดตครับ บอกว่าทางผู้ใหญ่แจ้งว่าปีนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ทางเนชั่นแล้ว #แบนสปอนเซอร์เนชั่น ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดสยามรัฐ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ